สวัสดีครับ ผมช่างโรจน์ ปราจีนนะครับ ก็วันนี้เป็นลูกค้ามาเลยครับ น้ำมันเครื่องแห้งครับ ตอนแรกเสียงสตาร์ทครับ ลืมถ่ายเลย รื้อมาก่อนครับ เสียงดังเหมือนก้านนะครับ คันที่ผมลง TikTok ไว้นะครับ ก็นี่ครับ ก้านปกติครับ ไม่ล็อกครับ ขยับได้ปกตินะครับ จับแล้วไม่คลอนนะครับ นี่ครับ นี่เลยครับ ลูกเบรกครับผม โอ้โห น้ำมันเครื่องแห้งครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ยังขี่ได้ครับ ยังขี่ได้อยู่นะครับ ยังขี่ได้อยู่นะครับลูก ก็ยังไงเดี๋ยวถ้าประกอบเสร็จปุ๊บไปลองนะครับ run-in ดู แล้วก็ test คันที่ลงคันนี้ที่ว่าไมล์ 150 รถยนต์นะครับ คันนี้นะครับ 53 มิลครับ วาล์วโตนะครับ อยู่ชักเดิมครับ ชักเดิมนะครับ ก็เช่นเคยครับ ขอบคุณสปอนเซอร์น้ำมัน